อยู่ตำรวจอ่ะอยู่สารวัตรอ่ะคนไหน เออคนอยู่เนาะเอาไปอ่าเดี๋ยวขอแยกด้วยหน่อยเด้อไอ้สิแยกกลุ่มเด้อเอาแบบลูกผู้ชายคุยกันนะ ในขณะที่สารวัตรลงไปหามปามยืนอยู่กลางถนนที่เราถอยลงมาบักที่ลุงโผล่มาให้ยับมาฟังนี่ อ่ะมีไผ่แดงลูกผู้ชายคุยกันเลย เดี๋ยวเนาะเอาสิน้องๆที่อยู่นี่ทุกคนเด้อจะเฝ้ากลับนะเดี๋ยวให้ความร่วมมือตำรวจเด้ออ่าที่จะเฝ้ากลับเด้อแต่เดี๋ยวอ่า ไอ้น้องขออนุญาตเด้อพี่จอนนี่เด้อ อ่า ทีละคนเดี๋ยวเฝ้ากลับเดี๋ยวขอความร่วมมือเดี๋ยวไอ้สอบปากคำทุกคนเนาะ
ถอดถอดนะถอดแม่ก่อนเดี๋ยวถอดแว่นตาถอด
ซื้อเหรียญที่ยัง ฮะ
อ้ำ
ฮะ
อ้ำอ้ำถอดแม่ถอดอะไรก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปให้
จอบ ไอ้ แบง
มันพุ่งออกก่อน
โดครับ
โด
อันนี้นางอันนี้นาง
อ่า ไอ้ที่รับแล้วว่าผมผู้ลงมือคนไหนยกมือ
ใส่แมสนะ
คนนี้เนาะ
ใส่แมสนะ
ซื้อยัง
ไอ้นี่หรอ
จิมมี่เนาะอ่า บุคคลในคลิปบักยุ่งตำรวจอ่ะเขาจะตำรวจคนไหน
นี่ครับ
ฮะ
คนที่ว่าห้ามห้ามให้ตำรวจออกกันครับ
อ่าบอกว่าอยู่ตำรวจอ่ะอยู่สารวัตรอ่ะคนไหน
ไม่มีครับ
เออคนไหนอยู่เนาะเอาเอาว่ากันตามเรื่องน้องเนาะอ่าบอกอ่า
ตาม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 ว่าอามเลย ใส่ใส่หมวกกันวะ
ไอ้
แม่นแม่นครับ
เออนี่แหละใครหมอโอเคเดี๋ยวคุยทีละคนเดี๋ยวไอ้สอบเบิร์ดเดี๋ยวไอ้จะคุยน้ำเบิร์ดนะอ่าเอาตามเอาตามไอ้นั่นแหละให้ความเป็นธรรมน้ำเบิร์ดแน่นอนเด้ออ่าโบเดนั่นดอกมันมีพยานเรามีหลักฐานนะครับเนาะเข้าใจเนาะโตต้องเข้าใจก่อนว่าตำรวจเขาเสียสละสามสี่ทุ่มเขาไม่ได้ครับเขาโบกรถตั้งแต่เช้า นะเออเขาระบายรถรถติดติดแต่แต่เช้าเพื่อมาดูแลความสงบเรียบร้อยของพวกโต เออโตปัญหาไปตีเพิ่นเลยเข้าใจวะเออนี่เกิดจากเหตุความคือขนองให้เข้าใจเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องว่าไปตามกระบวนการเนาะ เอ่อเอาเอาหมอนี่มามาเร็วคุยได้ก่อน ทีละคนเลยไอ้กองสืบมาก่อนยังวะเดี๋ยวข้านึง ไอ้เห็นกองสืบมาก่อนยัง พี่ครับผมรบกวนไอ้น้องสืบสืบช่องเมฆสืบช่องเมฆแต่มาทวนแต่มาทวนมาไอ้อนุกวนนะ อันนี้แอลแอลไล ไอ้ น้อง ว่าไอ้มองหันใส่ละ เอ่อ มาไปถ่ายรูปข้างในแล้วก็ส่งส่งหาทีละคนก่อน อาทีละคนขอซื้อนะ ไปถ่ายข้างในถอดไปถอดไปหนาแม่ รถรถที่รถที่มาใส่จะขั้น รถที่มาเที่ยวอ่ะกระบะ
ประมาณห้าพันครับ
มีรถใครแน่ยกมือ
มันหลายบ่ได้มานำผมนี่ครับ
รถอยู่ใส่ตอนนี้รถ โทรบอกให้แม่ให้พอเอารถมาเลย ไอ้ขออนุญาตตรวจยึดรถเพื่อตรวจสอบก่อนรถไถแน่
รถไฟเนี่ย
หนึ่งรถไถยกมือ
แล้วครับ
ฮะ
แล้วครับ
อ่ามึงซื้อเหรียญซื้อหยัง
ชอบครับ
ฮะ
ชอบครับ
ท็อปรถทะเบียน
สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ครับ
ทะเบียนสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ โทรบอกญาติว่าเอารถออกมาก่อนมาสั่น
นี่ครับ
อ่ารถคันที่สอง รถไถ
รถไฟอีกคันรถที่สองครับ รถไฟวะรถบกเสีย
ฮะ ทะเบียน
เอ่อหจหนึ่งหกสองหกครับ
ทะเบียนอย่างนะ
หนึ่งหกสองหกครับ
หนึ่งหกสองหก รถจอดที่ไหนตอนนี้
อยู่บ้านครับ
โทรบอกให้พ่อแม่บอกเอารถมาบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจขอความร่วมมือว่าเอารถของมาก่อน คันที่สามรถที่ ของไผ่
รถไฟคันที่สามรถรถนิดหน่อย
รถไผ่
เอารถเซนกันเลยครับ
ฮะ
มันหมดหนองบริมาครับคนนั้น
บอรถเอารถที่มาในเหตุการณ์เลย
เอารถติดไปในเหตุการณ์นั้น
อ่า
รถหมอเสียนผมบ่จักชื่อจริงแล้วก็บ่จักทะเบียนแล้วก็จะมี เอ่อ น้องน้องอยู่บนน้อยอ่ะเขาบ่จักเขาเลย
อ่าติดต่อมันบอกว่าพี่จอนนี่บอกว่าตำรวจขอความร่วมมือเอารถเข้ามาก่อน
รถออกแบบของพ่อตัวรถออกแบบคนนี้
ก็บ่จักเขาเลยล่ะผู้ใดล่ะผู้จัก
นี่นี่นี่ที่ละ
ผู้หา
รถไถอ่ะซื้อเด่นซื้อหยัง
ชื่อหยัง เป๊ปซี่ครับ
อ่าเป๊ปซี่รถเป๊ปซี่ คันที่สองรถอย่างนั้นหนึ่งหกสองหกอ่ะ
ไอ้ครับผมหาอะไร
ไอ้
ครับ
ไปใส่เราสอบ เล่นกันดีๆพอมาพวกมึงก็ได้โอ้ เรื่องเป็น
โทรเลย
คันได้กินเราหรอกมึง
โทรรถเขามา
อ่าคันที่สี่เอาที่ละคันเอาเรื่องแรกก่อนเอาเรื่องรถก่อนคันที่สี่รถไถ
รถแบบ
ไม่มีรถไฟมา
เอา
รถรถรถหมอเสียนครับ
อ่าหมอเสียม มึงหอดใส่ล่ะเฮ้ยฝ่ามาซอยเนี่ย เออฝ่ามาเลยฝ่ามาเลย
ยังไง
เสียม จะคันที่หาน้อง
รถแห่ครับ
ฮะ
รถแห่ครับ
รถแห่เป็นรถแห่ไผ
ไอ้ซ่าที่จ้างมาครับ จ้างเขาเจ้ามา
ซื้อรถแห่หยัง
รถแห่ออดี้ครับ
ฮะ
รถแห่ออดี้ครับ
รถแห่วัดดีอ่ะ อ่า ไอ้ผู้หญิงในผู้หญิงที่อยู่ในคลิปอ่ะผู้ใด
อืม
มันมันต้องเบิ่งคลิปครับ
อ่าเปิดเบิ่งคลิปนี้เขาแชร์ทั่วประเทศอยู่ตอนนี้เปิดเบิ่งนี้
เมียเมีย เมียเมียไปก่อนเมียก่อนเมียไป
เมียไผ่อยู่ใส่ตอนนี้
เมียขาวนั่น
ไอ้เสือขาวๆอ่ะ
เมียเมียไปก่อน ใช้รถเสือสองปีแล้ว
ไอ้ผู้หญิงเอิญมานั่งอยู่ใส่ เอิญมาให้เบิร์ด อ่าเอาอันดับแรกโทรตามรถทุกคันเข้ามานะ รถท็อปรถไอรถเป๊ปซี่รถเสม
นี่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 
เอ่อสาวสาวหมวย
ฮัลโหลแซม
ก็สาวหมวย
เอารถของลงพักเนี่ย
สาวหมวย
แล้วหมวย
อยู่ใส่
เดี๋ยวผมโทรตามให้
อ่าบอกว่าเขามาโรงพักด่วนอ่าซื้อยังมานะซื้อยังซื้อเหรียญซื้อยังไอ้เสือขาวอ่ะ
ไอ้เสื้อเสื้อดำครับ
เสื้อดำ
อ่าซื้อซื้อเหรียญยังมุ้ยคนน่ะ
มวยบอก
หมวย
โบโบ
บ่ผู้สาวผู้สาวผู้สาวเธอบ่จักเขาบ่จักถือเธอ เดี๋ยวผมโทรน้องแป๊บนึง
เอาเห็นเอามาให้เบิดมาให้ครบ บ่สั่นบ่แล้วบ่กลับ
ฮัลโหล อันบอก
ว่าเสื้อดำ
บอกผู้สาวหมวยมาเนี่ยผู้สาวหมวย
นี่ คลิปที่สองบอก คลิปที่สองก่อนเดี๋ยวคลิปที่สองมันเลยนะ คลิปที่สองนี่
ไอ้
เสื้อขาว เสื้อขาวมาเปลี่ยนไป
อ่าเดี๋ยวขอแยกด้วยหน่อยเด้อไอ้สิแยกกลุ่มเด้อเอาแบบลูกผู้ชายคุยกันนะ ในขณะที่สารวัตรลงไปหามปามยืนอยู่กลางถนนขี่รถถอยลงมาบางทีลุ่มโผล่ว่าให้ยับมาฟังนี่ อ่ะมีไผ่แดงลูกผู้ชายคุยกันเลย
เดี๋ยวตามตามคลิป
ตามคลิปมีเรื่อง
คนแยกแล้วครับ
แยกไปไหมวะ
คือหามนี่คือหามต้นหมอตีผู้เดียวเลยบ่มีไปตี
นี่เออนั่นแหละตามคลิปนี่คือพวกโหเขามานี่คือฟังไหน
ต้องต้องถาม
นี่คือฟังเห็นวะ หนึ่งสองสามเฮ้ยมันมีบักอ้วนบักหนึ่งมึงหมด
ผมครับ
เห็นบ่ มึงเป็นบ่เออลาบักยูเอิร์กบักไหนนะมึงหรือมึงอยู่เอิร์ก มึงอยู่เอิร์กบักใส่หมวกบักไหน
นี่นะ
เออบักมีใส่หมวกแม่นบ่พี่บักใส่หมวกเนาะอ่าบักมีตี บักใส่หมวกตีพวกนี้คือพวกนี้โหเขามา
ถามครับถาม
เออนั่นแหละคือตอนที่สารวัตรอ่ะเขาถอยมาละผู้ถือตำรวจที่ตีเขาใต้คลิปอยู่อ่ะคือโตพวกโตนี่คือโหเขามาอย่างนี้บรรยากาศไม่
บอกตำรวจเนี่ยมาก่อนครับ
เออเขาเขาไปหามนั่นละมันพวกมึงก็โหเขามาไงอันนี้คือกลุ่มนี้ไหมวะ
คือคือปั๊บก็เข้าใจครับ
อ่า
มันมีบางอย่างอยู่คนหนึ่งนี่ในคลิป
ไอ้มึง
เสื้อ
นี่แบบเอาง่ายๆบอกไอ้พวกลูกผู้ชายมึงมาหาหมูนี่คือว่าแม่งมึงตามออกจากแก๊ง
บักถอดเสื้อน่ะถอดเสื้อ
เออ
โจรบอกว่าโมโห
กลุ่มเดียวกันแล้ว
มันบอกว่าควร
เดินมาให้เบิร์ด
นี่บักถอดเสื้อนี่บักไหน
ต้องกูยังเครื่องเกิดมาอยู่
บักนี่
บางอย่างนี่
อ่าบอกบอกพี่ตำรวจเพิ่น
มั่วซุ่ม
นี่มันสอดเสือนี่
ใช่
นี่บางทีบางวันมี
ใช่น่ะใช่น่ะ
บางสายหน้าเป็นบ่ โอ้จอยนี่
บักเอ็ม
เออ
เอินมาเอินมาเอินมาไอ้พวก
วันนี่
อัน ยิ้มยิ้มเท่าไหร่มึงเอ็มมาก
เอินมาบอกว่ามูอยู่นี่เพิ่นแล้วว่าสั่นเออเรื่องไหนไอ้เรื่องไหนไอ้ตรวจสอบใส่ มาขอเสือเลยเอินมามาขาวต้องนี่
โอเคมาอยู่ไก่
อ๋อนี่ของพี่เลยบอก สตอบสตอบไล่ที่เราบอก เอินมาเอินมาให้ไม่ได้แก
ผมผมก็มีเฟียร์ครับ
อ๋อสวัสดีครับ
อ้าว
เอาเอินเขามาดิเอิน
นี่
ขอเสือเขามา
นี่ก็ถอดเสื้อนั่นบักบักบักจ้อยนั่นกวนนี่
เออเดี๋ยว ฮัลโหลเอ็ม ฮัลโหล
นี่ละบักนี้นะนี่
บอกเอ็มผมมาลองฟังเลยครับ
แต่ว่าหมออ้วนนี่ หาโมอยู่นี่
เออบอกเขามาสั่นบอกว่าพี่จอนนี่บอกให้เขามาสั่นมูอยู่นี่เพิ่นแล้ว
เออ
เออ
ไม่ได้กินข้าวตรงนี้
เรื่องไหนเรื่องไหนอีก
เดี๋ยวพี่เสือขาวตามหาอยู่
หลายแต่บักไหนเนี่ย
มันมันดีมากตำรวจไม่เอาอะไรนะ
เนี่ย
อ่ามึงไงตรงนี้มึงอยู่นี่ไหน เออ
โอ้นี่นะ
มาไอ้เบิร์ดมึงมาไอ้เบิร์ดเอาของมาไอ้เบิร์ด
ผมเป็นยังบอกนี่ บอกกลับกลับกลับมึงมาทีหลังมึงหูหยังมันมา นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะนี่นี่นี่
บอกว่าเดี๋ยว
วันนี้ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว มึงมาทีหลังมึงหูเรื่องหยังมันวะมึงนี่สี่ด่า
ตอนตีตำรวจมีภาพตอนตี
ผมบอกกลับกลับกลับ
ที่ตำรวจต้องการผมตีเตือนมาก
กูมา
เออ
โอ้ย
เดี๋ยวมันมันมัน
มึงหูหยังมึงมาทีหลังมันวะ
เออเออตอนนี้พร้อมอย่างกันวันนี้เขาถึงอย่างไปตีตำรวจอยู่เกาะกลางเขา
ตัวนี้ผมยังดีกัน
ผมได้แล้วเนาะ
อ่ะเดี๋ยวมามึงมานี่
เดี๋ยวจะไปอยู่ว่ามันวัดเดียววัดเดียว แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็น
โอ้ยก็หนีได้บ่
อ๋อใช่
ซื้อหยัง ซื้อหนี
จำอายุ
อายุ
แปดบ้าน
ลูกผู้ไหน
ครับ
อยู่ไหนอยู่ไหน
หมู่สาม
อยู่ไหน
ตำบลช่องเม็ก เบอร์โทร
นะ
สองสองสี่ ห้าศูนย์ห้า อ่ะเฮ้ยมามึงบอก มึงเป็น มึงเป็นคนอยู่สารวัตรเป็นบ่ เอาแล้วอ่าลูกชายเออบอกมึงเป็นคนใส่บักใส่หมวกไอ้ทิพย์ คือ
แต่ว่าผมก็คิดว่าเนี่ยแต่ว่า
นาย
บ่ฮู้ว่าผู้ข้าพเจ้าสิยอมบ่
บ่ยอมหรอกครับ
แต่ว่าผมผมนี่บ่อยากยุ่งเอาแค่นี้เอาแต่ผู้ตีกับพ่อแล้วมั้ง
บ่ยอม
ประเสริฐศรีครับ
โอ้มึงมาทีหลังมึงหูหยังมันวะ
อายุ
สี่หน้าผม
สามสิบ
แต่บางทีมันจำเฮาได้อยู่นี่
นะ
มันเป็นที่ไหนดีอยู่ผมแบบนี้
เราสาม
บอบอบอเนี่ย
เอาก้อนไหนเลยบ่ครับ
ดีแล้ว
ตัวนี้
โทรหาพ่อตัวจะเศร้าว่าตัวมันตื่น
เดี๋ยวนอนดีกว่า
ศูนย์หนึ่งเก้า เก้าสี่เก้าสอง
เฮ้ย
ตื่นขึ้นมางานต่อเอาเหรอเนี่ยงานเขาแล้ว
ฮะ
ซึ่งเขาโทรบอกอาจารย์แต่เมื่อคืน
แม่ ดี
กำลังถึงคอนเสิร์ตเนี่ยคอนเสิร์ต
บอบอบอมันกินแล้ว
อ่าเราได้ข่าวในช่วงนั้นเลย
เดี๋ยวเอาเบอร์
มันก็แล้วทุกอย่าง
นี่
เขาอ้วนว่าเอาออกไป
คุยกัน
เบอร์อาจารย์นี่ครับ
เบอร์เจ้าของนั่นแหละพอตามเราอยู่ตลอด
แม่นครับ
ว่าเบอร์เราเรา
สาม
บ่ค่อยว่ากัน
บอกของผมก็ขับรถให้เพื่อนเลยครับ เดี๋ยวเอาเบอร์ผมไว้เลย
เดี๋ยว
อันนี้คือบอกตีมึงเป็นคนคนตีตำรวจเนาะ เบอร์โทร ฮะ อ่า มาไปไปนั่ง สี่ ถอดแม่ถอดหมวก
มาคุยเรื่องเรื่องก็
นิว อายุ
เจ็ดครับ
บ้านเลขที่เอาชื่อจริง
กำลังระบบครับ
ฮะ
กำลังระบบเปิดครับ
ของโอ้ทรง ครับ
อายุก็ที่บ้านเลขที่
ที่ ผม บ้านเลขที่สามเก้าสอง
สามเก้าสอง
หมู่สาม
หมู่สาม
ตำบลจอมเม็ดครับอำเภอศรีนคร
ศรีนครเบอร์โทร
ศูนย์เก้าหก หนึ่งแปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
หกเอ่อ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ ไม่บอกว่า จำไม่ได้
มาผมยังเฮ้ยมาผมยัง
แล้วมอเอ็มครับ
เออออกจอยถอดเสื้อเออมายังมึงบอก
บอบอรถรถ
ฮะ รถมึงบอกใครเอารถมาเดี๋ยวมึงบันทึกตัวยึดไปนะเบิร์ดเออ
ศูนย์เก้าหกหนึ่งแปด
กูจะพ่วงพวกมึงพากันเล่นดีๆพวกมา ตำรวจเขาเสียสละเวลามาซอยเหลือประชาชนโบกรถรถติดๆพวกมึงมาตีเขามาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่เขา
หกครับ
อ่า
หก
หนึ่งอะไร
แปดหนึ่ง
ฮะ
แปดหนึ่ง
หกแปดหนึ่ง
บอกบอกครับหนึ่ง
แปดหนึ่งหกศูนย์สี่ศูนย์ ครับผม
อ่ะมา
ครับครับ ครับ ใครเห็นขณะตีตำรวจ
บอกมันเรียกไง
ยืนยันผู้ใดเขาเป็นผู้ตี ตีเนาะผู้ใดเห็นขณะตี ที่ใครเห็นเนี่ย
อายุ
นั่นละผู้ใดไปดึงออกเห็นมาหมอนี่ตี นะ นี่ใครเห็นเนี่ย
เออมาที่
อ๋ออยู่ในคลิปของคนอยู่ในคลิปของคนตีตีผมมี นี่นี่นี่คลิปเข้าของพวกเดียวกัน
อ่า
นะครับตัวคลิปเข้าของมันคลิปคนตีตีคลิปคนตีตีมีขนาด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงสู้ชาติสู้เลยสู้ยัง
แม่
บ้านไหนมึงอยู่บ้านไหน เอ้ยมึงอยู่บ้านไหน
ช่องนี้ครับ
บ้านช่องเมฆเนาะ อาทิตย์อ่ะบ้านเรา กลางอ่ะ
เอ้ยมันต้องเอกครับ
น้องเมฆ หลักฉลองชัยภูมิจันทร์ละบ้านหยัง
เอ่อช่องไม่ครับ
บ้านช่องเมฆ อ่ะมาบอกต่อมา
ภูมิใจครับ
ฮะ ไอ้น้องลาเอาท่อล่อของบอลนี่ออกมา แม่นบอ ใส่บอกเอ้บอกตีรวดชื่ออะไรนะ จิมมี่คนนี้ ครับบอกจิมมี่ออกมาก่อนเลย
แม่นด้านหน้า
ตั้งหน้าพ่อ
แม่นด้านหน้าพ่อ
ฮะ
สีแส
เอ อาคม สีแสง อายุ
ยี่ห้า
บ้านเลขที่
สองสี่
สองสี่สอง
ที่แรกอายุอายุคุณชมพู่ แล้วก็แม่มาสองที่ไหนอยู่มา
อ๋อนี่บ้านไหน มันผู้ เบอร์โทร อ่า
สี่ห้าสอง
อ่า
สองสี่เก้า
ฮะ
สองสี่เก้า
อ่า เอ้ย อ่ะเดี๋ยวนี้ทุกคนนะ ซื้อยังมาน้อง
จะร้องใช่
ฉลองชัย ฉลองชัยอ่ะสอง
มงคลครับ
มงคลสาม บอกกีบบอกเงี้ยแล้วซื้อเลยซื้อยังนะ ดาจิม
คนละพงครับ
มงคลภพ
สุภาชา
สุภชา ฮะอาคม
เขาหวันบอก นี่ว่ะ
อ่ามามากันครบยังเดี๋ยวรถนี่มีคันนี้เป็นรถแทนว่าหรือรถอย่างนี้
ก็ไป
ฮะ
ว่าเห็นหรอ
รถที่บรรทุกพวกเราอยู่หน้าไหมกระบะคันไหน
ใช่หาพวกมึง
มาไหนยังเดี๋ยวเฮ้ย
อ้วน
ลูกก็อยู่ แม่ครับ
รถท็อปทะเบียนสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์มาถึงยัง
จอดที่นี่นะครับ
อ่าจอดที่นี่เนาะรถไอ้หนึ่งหกสองหก กำลังมา รถเป๊ปซี่
กำลัง
รถเสม
มาครับ
มือเออมือขึ้นนี่ คือมีสี่คันนี่มันบอหรือมากกว่านี้อีก
สี่ขั้นครับ
สี่คันนี่เนาะที่บรรทุกไปเนาะ
ว่านี้ก็เราหมูออก
แม่ครับ
คนหาหมูออกเกิดความตำรวจไป
พอลุงลุงลุงงาน พอเขาบอกตัวว่าคนอ้วนมึง มึงมีสติกับโมภาพโมเมื่อ
ครับแม่นแม่ครับมีแม่ของไปบอกเลย
บ่เห็นซื้อ
ลุงสำราญเนี่ยผมบอกจะลุงสำราญ
แม่มันฟังมึงไง
เดี๋ยวเบื้องต้นห้องได้ผู้ก่อเหตุ เนี่ย เดี๋ยวน่าจะไม่เดี๋ยวคุยกัน ไอ้บักนี่มึงมาหากู น้องขอกระดาษ เอ สี่ ไปนี่ มึงบอกมึงจีเออด่าจริงเนาะดีดีเนาะ อ่านั่งที่นั่ง ตัวความเร็วเว้ย นั่งเอานั่งเอากระดาษมาเอากระดาษมาได้บอก อ่ะมา เดี๋ยวนั่งถ่ายเดี๋ยว เดี๋ยวคุณสาวบอกเลยนะ อ่า ไอ้บอกผมมึงแล้วนะ เตือนอยู่ตลอดมวนเข้าใจเราก็มวนกัน อันบนจักขั้วมันเกินมันมันเหิมเกินมันอุกอาจโพดมันลงมาตัวต้องเข้าใจว่าอ้ายผู้ที่ถือตีเนี่ยเขาเสียสละ เออเขาโบกรถเขาระบายรถติดติดไปเสา พวกมึงก็มีแต่ความคึกขนอง เอ่อตอนนี้เขาคุยกันในฐานะอ้ายน้องเด้อเข้าใจเนาะผิดว่าไปตามผิดถือไปว่าไปตามถูกนะเออ เพื่อพวกโตเติบโตขึ้นจะไปสอนน้องรุ่นใหม่ๆ ต่อต่อไปว่าเป็นแบบนี้มันยากเออมันเสียเวลาเสียเสียเวลาเสียเงินเสียทองติดคุกติดตารางเข้าใจวะเออ ไอ้คนเด็กม่วงว่าผมมึงเป็นศัตรูเลย เกมก็คือเกมโปเกมก็คือโปเกมให้ผิดก็ว่าไปตามผิดนะให้คุณให้ความเป็นธรรมเบิดนะน้องนะเออ นั่นมากเลยโอ้ย หยุดกูเดียวนู่น หอดใส่เลยน้องดวนไหมเว้ยมันหลายหลายคนขยายผลหลาย หอดใส่แล้ว อ่าเฝ้าเลยห้องสืบเลย อ่า เดี๋ยวกล่องอยู่ฐานนอกเดี๋ยวปรึกษากับตัวเลยครับ ให้เดี๋ยวตัวฐานข้างนอกครับ
วันนี้คนห้าม
เอาตัวคนนะ เริ่มจากนี้เลย เรียกมาเรียกมาเลย
ต้องหาเราอ้วนหาอ้วน นั่งก็ได้นั่งก็ได้เพื่อนถามเอา
ใช่เขาเอฟกับเอ
เรียกติดต่อเลย เรียกติดต่อเลย
ลูกดี
เสียโย ดูกระโดดเสียนะ
ตรงหนัง ดูของเราอย่างนี้
โลอยู่ เออ ลองดูดีดู
แต่เราไปไหนเราอยู่ตรงนี้อ่ะ
นี่ครับ
อ่า หนึ่งสองสามสี่ อ่า ไอ้ เฮ้ยมาบอกนิ้วมาหายก่อนเฮ้ยบอกการนี้มาเอามาตรงนี้
เขาไปว่า เขาไปว่าเขาไปบ่
อะไรกันนะ
แต่ผมเขาไปไหนบ่หรือว่าอยู่ข้างนอก
บอกว่า ตามสต็อปก่อน เดี๋ยวจะฟังเดี๋ยวฟัง
สุประชา สุประชา ประมงประมง
สวัสดีครับ องสื่อพ่อผมดิ
ฮะ
องสื่อ
ถือว่าไงถือว่าไง
อ๋อมาทานเยี่ยม จำไม่ได้จำไม่ได้
เศร้าไหล
เยอะ